วันฟ้า น้องรักของพี่ เจ้าจำได้ไหม ก่อนที่เราจะจากกัน พี่ขอคำสัญญากับเจ้า ไปแล้วอย่ากลับมา และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าฆ่าคนเชียงของ แต่ถ้าหากมันจำเป็นที่เจ้าจะต้องฆ่าใคร พี่ไอ้วันคนนี้ก็อยากจะขอ ขอให้เจ้า ฆ่าพี่เป็นคนแรกและคนสุดท้ายเถิด
นี่ไง บุคคลที่มึงให้ความเคารพนับถือให้ความสำคัญกับกู บัดนี้คุณค่าของมัน ไม่ต่างอะไรกับผ้าเช็ดตีนของกู ไม่มีความหมายสำหรับกูแต่จะมีความหมายสำหรับมึงไง <laughs> รอกันทีแม่งไง ทำไม ผู้มีพระคุณมึงเหรอ มีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไร
ขวัญฟ้า
เอาสิ ดาบไง เข้าสู้กูเลย มึงกับกูเห็นดีกัน
ทางเลือก มันมีให้เธอแค่สองทาง ถ้าหากว่าเธอรักฉัน รักไอ้วัน กลับไปอยู่กับฉัน แต่ถ้าเธอรักลูกรักเมีย รักบ้านเกิดของเธอมาก ฆ่าไอ้วัน ให้มันเหมือนหมาหมาแมว เลือก รักต้องเลือก
หลวงพ่อ คนนี้ใช่ไหม ที่เขาเลี้ยงดูเจ้ามา อ้ายวันผู้นี้ ข้าขอบใจเจ้ามาก เลี้ยงดูลูกชายข้า ตั้งแต่เล็กจนโต มีคนสิ้นคิดบางคน หาว่าจิตใจของเจ้า เหมือนผ้าคีริ้วเช็ดตีน แต่จิตใจของเจ้า มันยิ่งกว่ากษัตริย์บางคน ที่ไม่มีหัวคิด
เฮ้ย อย่าพลาดพิงไปถึงกู
เจ้าเป็นคนดี เจ้ามีน้ำใจเลี้ยงดูลูกข้า เงินทองทั่วท้องพระคลัง คงจะตอบแทนบุญคุณเจ้าไม่ได้ แต่ข้ามีสิ่งจะตอบแทนให้เจ้า ขอบใจมากที่เลี้ยงดูลูก
อย่าพระเจ้าค่ะอย่า อย่าทำแบบนี้เลย อย่าทำแบบนี้เลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน อย่าเลยพระเจ้าค่ะ
โอ้ ไอวัน เจ้าไม่ต้องกราบข้า ข้าสมควรจะขอบใจเจ้ามากกว่า บุญคุณคงจะทดแทนไม่หมด เจ้าเป็นคนดี ลูกพ่อ จากกันยี่สิบปี ไม่ได้เจอกัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ้ากับข้า จะมีแต่ความตายเท่านั้น ที่พรากกัน ให้เจ้าตัดสินใจ ตามใจเจ้า เจ้าคงจะมีความคิด ยี่สิบปีแล้ว ขอให้เจ้าตัดสินใจเองก็แล้วกัน
ขอเดชะที่ทรงโปรด องค์ราชบุตรขวัญฟ้าพระเจ้าค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ที่คนเราเกิดมาหนึ่งชีวิต จะพลัดพรากจากอกพ่อและอกแม่ ระหกระเหินผจญภัย อยู่ตามต่างดินแดน แต่เมื่อความจริงปรากฏ ในความโชคร้าย พระองค์ยังมีความโชคดี ยี่สิบปีมานี้ คงทนทุกข์ทรมาน ทรงคิดดีๆนะพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงได้เจอเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้ว ทรงตัดสินพระทัย ว่าชาติบ้านเมือง และบิดรมารดา สถาบันสำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าค่ะ
พี่ขวัญฟ้า พี่ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะ แต่พี่รู้ไหม การที่ฉันกับลูกยังมีชีวิตอยู่ ก็เป็นเพราะพี่ไอ้วัน ไม่งั้นฉันกับลูกคงตายไปแล้ว แล้วฉัน เชื่อ ว่าทุกคน ก็ยังรอพี่อ้ายวันกลับไปอยู่ในครอบครัว การตัดสินใจของพี่ในครั้งนี้ ถึงแม้ชีวิตจะต้องแลกด้วยชีวิต ฉันก็ ฉันก็อยู่ข้างๆพี่เสมอ ฉันรักพี่นะ
ทหารฟังคำสั่ง จับตัวไอ้วัน ขึ้นสู่แท่นประหาร เดี๋ยวนี้
พี่วันว่า
หัวใจของสร้อยสุนทรีแทบแหลกสลาย ทางทำทุกวิถีทางเพื่อจะผู้ชนะท่านผู้ชม
เมื่อสิ้นคำดำรัส เราต้องตัด สินใจ น้ำตานอง ร้องไห้ ทุกอย่างต้องไกล ห่างเหิน ทุกสิ่งที่หวัง ตั้งใจ มันนั้นไม่ สืบเนื่อง ระหว่างเมีย กับบ้านเมือง จึงเกิดเรื่อง ฉุกเฉิน ต้องเป็นคนชั่ว เลวชาติ เป็นแพ้ ชะฆาต รับเชิญ
ไม่ไม่ ไม่
พวกมึง จะไม่ได้ชีวิตใครเลย
ไม่ ไม่
วันฟ้าจึง ปิดชีวิตตัวเอง